เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นนะคะผู้ชายคนนี้คือผู้ที่ก่อเหตุเป็นญาติของผู้ป่วยหลัง
ครับ
ครับ
จากนั้นมาถามหา
สวัสดีครับผมพี่น้อง
พยาบาลที่พูดจาลักษณะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเดี๋ยวจะเกิดการเสียแล้ว
ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะขอพูดถึงนะครับเป็นเรื่องที่ว่าตบ
อุ้ย แรงมากหมวกพยาบาลหลุดเลยอ่ะ
พยาบาล นะครับ
ผู้ชายแรงมือผู้ชายตัวก็สูงกว่า
โอ้ย
ส่วนนะครับว่า
แล้วตบเข้าไปน้องพยาบาลตัวเล็กนิด
ก็อาจจะมีคนคิด
โอ้ย
เดียวเองอะค่ะ
ต่างกัน
สงสาร
ก็อาจจะมีสองฝ่าย
คือผู้ชายเดินเข้ามาแล้วจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยคุณผู้ชมคือผู้ชายมีเมียอีกคนหนึ่ง
นะครับ คือจะเป็นทางนะครับว่าการที่ทางโรงพยาบาลหรือทางอะไรนะอันนั้นก็เป็นเรื่องของ โรงพยาบาลอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะ ผมก็จะไม่ขอพูดถึง ก็จะขอพูดถึงนะครับในมุมมองนะครับ ของผม แบบชาวบ้านทั่วไป นะครับว่า สิ่งที่ผู้ชายคนนี้นะครับ ที่เขา ทำแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับตามที่โหนกระแสก็คือเมียเขาก็ ออกมาขอโทษนะครับแต่ว่าผัวเนี่ย ไม่เห็นมีขอโทษนะครับ การที่ขอโทษนะครับ และจะขอให้จบเนี่ยมัน ผมว่ามันไม่ใช่มันไม่เพียงพอ เพราะคนที่เจ็บนะครับเขาเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจ นะครับ ที่ผู้ชายคนนี้นะครับเขาตบ ไอ้พยาบาลเนี่ย ก็นะครับ มันก็อยู่ในข่ายที่ว่า คือ เจ้าหน้าที่ นะครับ กำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับผู้ชายคนนี้ได้ ทำลาย ผู้ชายคนนี้นะครับได้ทำร้ายร่างกาย หรือขัดขวางนะครับการ ปฏิบัติหน้าที่ทำร้ายร่างกายของเจ้าพนักงาน นะครับโอเคอ่ะคืออาจจะไม่ได้เป็นตำรวจทหาร นะครับถ้าพูดถึงแบบ ในมุม นี้นะครับก็คือทำร้าย ขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติหน้าที่ ส่วนที่เขานะครับเขาคนเมียเนี่ยออกมาขอโทษ นะครับแต่ก็บอกว่า พยาบาลควรจะพูดจาให้สุภาพ เรื่องนะครับว่าทางพยาบาลและหมอ นะครับ พูดจาไม่สุภาพ หลักๆเลยครับหมอเนี่ยจะสุภาพ ก็อาจจะมีบางคนนะครับอาจจะ เวลาที่ไปโรงพยาบาลก็อาจจะมีการสับสนเข้าใจผิด อาจจะแยกว่าคนไหนหมอคนไหนไม่หมอนะครับผมจะบอกให้นะครับว่า หมอนะครับ ก็คือแพทย์หญิงเนี่ยนะครับหรือนายแพทย์นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับอันหลักๆเลยนะครับก็คือ เขาจะใส่นะครับหลักๆที่เราจะเห็นทั่วไปคือใส่ เสื้อขาวแต่เป็นกระโปรงธรรมดา กระโปรงพวกลายดอกพวกอะไรพวกนี้ นะครับ คือหมอเนี่ยเขาจะมาตรวจเป็นเวลา นะครับ ส่วนคนที่ใส่หมวกขาว เสื้อขาวกางเกงขาวรองเท้าขาว อันนี้คือพยาบาล นะครับ อาจจะมีคนเรียกผิดเรียกถูกนะครับ ส่วนใหญ่เลยที่พูด ไม่สุภาพนะครับ ที่เจอหลักๆก็คือจะเป็น พยาบาล หมอนี่ก็มีแต่น้อย นะครับ ทีนี้เมียเขาบอกว่า เขา คือตวัดมาว่า พยาบาลควรจะพูดให้มันสุภาพ อันนี้ เป็นคำพูดนะครับว่าสื่อถึงพยาบาลคุณหมอ ผมเห็นด้วย แต่ในมุมที่ว่าไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย คือคุณไม่พอใจนะครับ ไม่พอใจครับ พยาบาลหมอคุณไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปทำร้ายร่างกาย ได้ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายผู้อื่น การทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้ว แต่นี่คือ ไปทำร้ายร่างกายบุคลากรทางการแพทย์ คุณไปทำร้ายร่างกายบุคลากร ทางราชการ นะครับ และไม่ได้ทำร้ายร่างกายคือ ตอนที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะ อันนี้คือ เวลางานเลย เวลาปฏิบัติหน้าที่ มันผิดมหันต์ ถ้าบอกว่า ในถ้าพยาบาล หรือบุคลากรในโรงพยาบาลพูดจาไม่สุภาพพูดจาไม่ดี ไม่พอใจคุณก็ไปตบตี อย่างนี้มันทำไม่ได้ มันไม่ใช่ เอาไหม นะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าตอนนี้นะ น่าจะประมาณนะครับ คนที่รับข่าวคนที่ได้ดูข่าวนี้ 90% นะครับ 90% นี่คือไม่พอใจ ผู้ชายคนนี้ เอาไหม
ปายด้วย
ให้คน 90% เนี่ย
เดี๋ยวลองถาม วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไร
ที่ไม่พอใจอ่ะพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
ด้วย น้ำเสียงอะไรยังไงหรือเปล่า จะได้ฟังให้ชัดๆเดี๋ยวลอง
ผมไม่พอใจคุณไงคุณทำอย่างนี้กับพยาบาล
เพราะ ปายเขาพูดกับทาง
ให้ทุกคนเนี่ย
คุณ
มุ่งหน้าไปหาบ้านหลังนี้ได้เลย
ของ
และไปตบคนนี้ได้ไหม
ลูกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ยินว่า
ถูกไหมครับ
ยังไง
แล้วตัวคุณอ่ะคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะคิดยังไง คุณเป็นผู้ชายนะคุณไปตบผู้หญิง
มันมีคำพูด
แล้วถ้ามีคนเนี่ย
รุนแรงกัน
ไม่พอใจคุณเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยเอามีกี่คนไม่รู้ล่ะ
กับญาติกับพวก
ไม่ต้องทั้งประเทศหรอกเอาแค่3
หรือญาติ
คน 2 คนเนี่ยเอาคุณจะรับได้ไหม
ส่วนใหญ่แจ้งอาการไปเขาก็ถามแค่ว่าตอนนี้แม่เขาเป็นยังไงบ้างคือ
เอาง่ายๆสมมุติว่าผมเนี่ย
ฟังอะค่ะ
ผมไม่พอใจคุณเนี่ยที่คุณตบพยาบาลเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรก็สงสัยอะไรเขาก็ถามมาค่ะ
ผมไปตบคุณได้ไหม
แต่ว่าถ้านั้นก็แจ้งหมอโดยตรงเลย
ผมไม่พอใจคุณอ่ะ ผม ไม่พอใจเรื่องอะไรก็คุณทำไม่ถูกต้อง
ใช่
ครับ
คุณทำไม่เหมาะสม
ต้องเรียนถามท่านหัวหน้าวอร์ด ICU
นั่นมันผู้หญิง
นะครับ
นั่นมันเป็น
เอ๊ะแบบนี้เนี่ยมีกฎระเบียบ
เจ้าหน้าที่ ผู้ให้การรักษาพยาบาล
เรื่องการเข้า
คุณ
อ๋อมีกฎระเบียบอยู่นะคะคือจริงๆ
ลูกคุณเมียคุณ
ICU
ล่าสุดนะครับ ผมเจอเหตุการณ์นะครับ คือลูกผมเนี่ยนะครับ ได้รับอุบัติเหตุ บาดเจ็บนะครับ เมื่อวันที่ 25 ตุลาที่ผ่านมานะครับ พยาบาลพูดจาไม่สุภาพ ผมดูนะครับ วันแรกปุ๊บวันที่สองเนี่ย ผมขอย้ายโรงพยาบาลเลย นี่คือขอบเขตที่เราทำได้ ถ้าเราไม่พอใจ การปฏิบัติงาน การปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรต่างๆทางราชการหรืออะไรก็ช่าง เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายเขา สิ่งที่เราทำได้คืออะไรหนึ่งร้องเรียนตามขั้นตอนนะครับสองถ้าไม่พอใจในจุดนี้เราต้องขอย้ายไปที่อื่น นี่คือในขอบเขตที่เราทำได้ เราจะไม่มีความผิด ถ้าเขาทำไม่ถูกจริง เราไปร้องเรียนเขาน่ะ ได้ไม่ใช่การแกล้งนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานดี แต่อาจจะแบบเหมือนกับมองหน้าแล้วไม่ชอบคนนี้อ่ะเขาก็ทำดีนะแต่ความรู้สึกว่าหมั่นไส้คนนี้อะไรเงี้ยแล้วไปกลั่นแกล้งเขาอันนี้ผิด ถ้ามีการตรวจสอบขึ้นมา แล้วว่าเขาไม่ได้ผิดจริงเนี่ยคนที่ไปร้องเรียนเขาก็มีความผิดนะครับ สิ่งที่ทำได้คุณก็จะต้องขอย้ายโรงพยาบาล ก็ต้องบอกกับทางโรงพยาบาลว่าไม่ขอรักษาพยาบาลต่อ ขอย้ายโรงพยาบาลเชื่อไหมครับว่าหมอนะครับพอผมขอย้ายโรงพยาบาลนะแล้วหมอก็มาถามผมว่ามาคุยกับผมเป็นการส่วนตัวว่าเพราะอะไรยังไง ถึงจะขอย้ายโรงพยาบาล ผมบอกว่าผมไม่ได้ติดใจเรื่องการรักษา แต่ผมติดใจเรื่องมารยาทนะครับ เรื่องคำพูดคำจาของพยาบาลนะครับ มีการพูดที่กระโชกโคกฮากนะครับก็มีการพูดที่ไม่ดีนะครับ ผมก็ยกเหตุผลให้กับคุณหมอไปนะครับว่าหนึ่งคนป่วยนะครับ คนป่วยนี้นะครับ เขาเจ็บป่วยเขาก็ได้รับความทุกข์อยู่แล้ว แล้วเขามารักษาพยาบาลเขาก็เสียเงินอยู่แล้ว บางคนไม่มีเงินเขาก็ต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นมาเพื่อจะมาจ่ายค่ารักษา เขานอนอยู่บ้านนะครับเขานอนสุขสบาย แต่เขาก็ต้องมานอนโรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่ได้มีที่นอนให้ เราผู้ป่วยนะครับ ก็จะต้องไปหาที่หลับนอนเอง อันนี้คือพูดถึงว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ คืออยู่ในห้องรวม วันนี้ผมพูดถึงในเคสในห้องรวม ห้องรวมอ่ะมันเต็มวันนั้นอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปห้องพิเศษนะครับ ก็เลยได้อยู่ในห้องรวม นะครับ แต่ทีนี้ว่านะครับว่านี่ครับเหตุผลที่ผมยกไปเนี่ย เขามีความทุกข์อยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็มาเจอ ปฏิกิริยาต่างๆของพยาบาลเนี่ยที่ทำกับเขา มันเหมือนกับว่าเป็นการไปซ้ำเติมผู้ป่วย นะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมให้กับโรงพยาบาลที่ผมขอย้ายนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ ที่เขาเห็นผมเนี่ยเดี๋ยวคุยยืนอะไรเขาได้ยินเนี่ยเขาก็สนับสนุนเขาก็บอกว่าเออใช่พูดถูก เพราะเขาก็เจอนะครับเขาก็เจอแต่ว่ามันไม่มีใครไป กล้าพูดไง อย่างผมเนี่ยครับ ผมทำ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราไปเจอแบบ หมอพยาบาลที่พูดจาไม่ดีนะครับ อะไรต่างๆแบบนี้ให้คุณขอย้าย สิ่งที่หรือร้องเรียนคุณทำได้แค่นั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตบตีเขา การที่คุณไปตบตีเขาทำร้ายร่างกายนะ นี่คือการละเมิดแล้วคุณละเมิดร่างกายเขาคุณละเมิดสิทธิ์คนอื่น นะ แต่ผู้ชายคนนี้ที่ทำว่าเหมือนกับตัวเองเก่ง ตัวเองฉลาดตัวเองรู้มากไม่พอใจก็คือไปตบตีพยาบาลตบตีข้าราชการ คิดว่าตัวเองเก่ง แต่รู้ไหมว่า คุณน่ะไม่รู้อะไรเลยนะครับผู้ชายคนนี้ไม่รู้อะไรเลย คุณไม่รู้กฎเกณฑ์ไม่รู้ขอบเขตอะไรเลย ขอบเขตของคุณคืออะไรขอบเขตของเขาคืออะไร นี่คือไปละเมิดเขา นะครับ เอาแค่บอกว่า ความบุ่มบามของตนเองนะครับ คิดว่าตัวเองเป็นนักเลงเป็นอะไรอย่างนี้ นักเลงจริงเขาไม่ทำอย่างนั้นกับผู้หญิงนะครับเขาไม่ทำ แล้วเหตุแบบนี้มันไม่สมควรที่จะไปทำ นะครับพี่น้องเอาคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ช่วยกันแสดงความเห็นดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านครับสวัสดีครับ